มาครับเปิดได้รีวิวนี้ครับขอเสนอ ตีโบ กูร์ตัวครับเป็นผู้รักษาประตูจากแพ็ค Club Session แพ็คเรอัลมาดริดแพ็คล่าสุดครับกับตัวนี้ครับ ตีโบ กูร์ตัวในเวอร์ชันตันที่ เก้าสิบสี่ ครับหลายๆคนคงทราบกันแล้วครับเราลองขยับไปดูที่ detail ความสามารถโดยรวมของกูตัวครับว่า stat เนี่ยมันเท่าไหร่ครับเริ่มที่ส่วนสูงครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเซนติเมตรครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับเป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าซ้ายนะคุณผู้ชมนะ player cost ครับ สี่สิบเจ็ด ส่วนเลเวลตันเลเวล ยี่สิบสาม ครับเราขยับไปดู stat ภายในเกมครับของกูตัวนะนี่ครับก็จะมีเด่นๆครับ heading เนี่ยการโหม่งยังไม่เกี่ยวนะ เจ็ดสิบห้า นะครับ kicking power ครับ แปดสิบสาม กระโดดเนี่ยจัมป์เนี่ย เก้าสิบ นะครับ ความแข็งแกร่งครับ เก้าสิบห้า ส่วน balance เนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด นะครับแล้วก็นี่ครับความสามารถโดยรวมของกูตัวทั้งหมดนะครับเริ่มมาที่ จี เค Awareness ครับหรือความสามารถการเป็นผู้รักษาประตูโดยรวมเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เต็ม max เลยนะครับ Catching ครับการรับบอลครับ เก้าสิบหก ส่วน Clearing ก็คือการเคลียร์นั่นเองครับ เก้าสิบห้า Reflex ครับหรือว่าปฏิกิริยานะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เต็ม max เลยครับส่วน Read ครับคือการยืนตำแหน่งของกูตัวครับเต็ม max เช่นเดียวกันครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ก็ประมาณนี้ stat ภายในของกูตัวครับเราจะขยับไปดู skill passive ของกูตัวครับจะมีสอง skill ด้วยกันนะ skill passive ที่เด่นๆของกูตัวที่ในเกมให้มาครับหนึ่งเลยก็คือ จี เค High Punch ครับเป็น skill เกี่ยวกับการเปิดไกลได้ดีนะสำหรับกูตัวครับส่วนหนึ่ง skill จะเป็น Long Throw นะครับ Long Throw เนี่ยน่าจะรู้กันแล้วเพราะว่าเป็น skill การทุ่มไกลของผู้รักษาประตูนะตัวนี้สามารถเล่นเกมสวนกลับได้ดีนะสำหรับกูตัวครับก็เวอร์ชันนี้ตันที่ เก้าสิบสี่ นะก็ค่อนข้างเสียดายนะที่ไม่ตัน เก้าสิบห้า สำหรับกูตัวนะครับคุณผู้ชม สำหรับ ตีโบ กูตัวเวอร์ชันนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นตัวเวอร์ชัน Club Session นะอัพตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับส่วนตัวหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้ครับจะมีกูตัวในเวอร์ชัน Base Player ครับอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับกูตัวตัวนี้ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กับส่วนสูงของเขานะครับเป็นผู้รักษาประตูที่ค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะสำหรับกูตัวครับเราไปเริ่มมันที่ความสามารถโดยรวมของกูตัวครับตัวนี้เนี่ยความสามารถในเต็มโดยรวมอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ครับไม่เป็นการรับบอลการเคลียร์บอลการโดนยิงลูกยิงไกลมาแบบจ่อๆโดนหนึ่งหนึ่งกูตัวสามารถทำได้หมดครับแต่ที่แยกออกไปเนี่ยมันจะมีหลายประเภทครับ ซึ่งกูตัวเนี่ยบางประเภทก็สามารถทำได้ดีเลยเช่นการยืนตำแหน่งครับกูตัวเนี่ยเด่นมากในเรื่องของการยืนตำแหน่งเวลาลูกเตะมุมมาครับแต่ลูกเตะมุมเนี่ยการยืนตำแหน่งของเขาเนี่ยอาจจะเป็นข้อด้อยเลยครับเพราะว่าน้อยมากที่คูตัวจะออกมาตัดบอลนะครับเพราะว่ายืนตำแหน่งเขายืนตำแหน่งจริงๆครับเรียกว่าการเคลียร์เขาเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับบอกว่าน้อยมากนะถ้าเทียบกับ stat ผู้รักษาประตูคนอื่นในเกมนะครับตัวนี้เนี่ยผมขอไล่ stat ใหม่นะครับการรับบอลเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหก ครับก็คือ catching การ clearing ก็คือการเคลียร์ปกติครับ reflex ก็คือปฏิกิริยาครับเต็มเลย เก้าสิบเก้า ส่วน read ก็คือการยืนตำแหน่งครับเต็มเหมือนกันครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ซึ่งกูตัวเนี่ยเด่นมากในเรื่องของการยืนตำแหน่งครับแต่การดวล หนึ่งหนึ่ง เนี่ยกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามผมแนะนำว่ากูตัวแบบว่ายังสู้นอยเออร์ไม่ได้นะคือ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยต้องยกให้นอยเออร์จริงๆครับส่วนการยืนตำแหน่งผมว่า ได้อยู่นะกับโอบักเนี่ยแต่ผมว่ายังไงเนี่ยกูตูตัวนี้ครับมันก็ไม่ใช่กูตัวที่ดีที่สุดครับซึ่งผมก็มั่นใจครับว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่เป็นมือหนึ่งของใครหลายๆคนครับผมบอกเลยว่าผู้รักษาประตูทุกคนในเกมเนี่ยมันมีข้อด้อยของมันแน่นอนครับอย่างเช่นกูตัวเนี่ยจุดเด่นมันคือส่วนสูงครับการยิงลูกยิงไกลมาเนี่ยการรับลูกยิงไกลของผู้เล่นต่างๆเนี่ยมันทำค่อนข้างได้ดีเลยนะครับเพราะว่ายิงมาปุ๊บมันปัดออกได้หมดนะแต่ลูกจ่อๆเนี่ยดูหนึ่งหนึ่งเนี่ยกูตัวค่อนข้างด้อยนะเนื่องจากตัวเนี่ยมันสูงครับเวลามันจะล้มเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะช้าไป delay นะประมาณหนึ่งจังหวะคือแบบที่ผมไฮไลท์ที่ผมเอามานะคือแบบบางลูกเนี่ยผู้เล่นเขายิงมาแล้วปุ๊บกูตัวเพิ่งจะพุ่งไปในเมื่อลูกเนี่ยมันพุ่งไปแล้วนะครับคือแบบกูตัวเนี่ยเหมือนจะช้าไปหนึ่งจังหวะนะแล้วก็การเคลียร์เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะการออกมาสกัดบอลโยนเนี่ยกูตัวทำได้ไม่ค่อยดีนะเรื่องการรับบอลเนี่ยก็โอเคครับลูกไหนที่เบามันก็สามารถรับได้แต่ก็มีลูกเบอร์ให้เห็นครับอย่างเช่นลูกออกมาโดนหนึ่งแล้วมีกองหลังมาอยู่ด้วยเนี่ยลูกแบบนี้เนี่ยกูตัวไม่ค่อยจะกระโดดรับบอลหรือว่านอนรับบอลเท่าไหร่นะคือแบบมันก็จะยืนแบบทำท่างงงงงงของมันแล้วก็รอโดนยิงนะสำหรับกูตัวครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ stat ครับเราไปดู passive passive เนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับการเปิดไกลดีก็คือ จี เค High Punt ครับเป็นตัวที่สามารถเปิดไกลได้ดีเลยทีเดียวครับเวลาใช้เท้าเปิดนะครับส่วนการส่งไกลก็ดีเช่นกันครับก็มี จี เค Long Throw ครับเป็นการทุ่มไกลสำหรับผู้รักษาประตูก็เป็นตัวที่สามารถเล่นเกมสวนกลับได้สำหรับผู้รักษาประตูคนนี้ครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตีโบ กูร์ตัวครับใครที่ชื่นชอบตีโบ กูร์ตัวครับก็เรียกว่าใช้เลยครับส่วนคนอื่นเนี่ยผมมั่นใจว่าร้อยละเก้าสิบครับน่าจะมีนายประตูขวัญใจอยู่แล้วในทีมนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมยังไงเจอเจอคลิปหน้าขอบคุณครับ